รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ถ้าคุณยังมีความฝันและความคิดดีๆ ถ้าคุณยังเชื่อมั่นในความเป็นไทยและภูมิใจในบ้านเกิดของตัวเอง
การที่ผมเอาความรู้ไปเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นทำให้ผมรู้สึกดีภูมิใจครับ
ถ้าคุณยังเจ๋งเราจะไปหาคุณ วันนี้ครับเรามาที่บ้านหัวอ่าวอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับซึ่งที่นี่เนี่ยเป็นชุมชนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงที่เน้นเรื่องของเกษตรอินทรีย์ด้วยนะฮะและชุมชนนี้ครับเป็นที่อยู่ของยังเจ๋งของเราในวันนี้ครับ ยังเจ๋งของเราวันนี้เป็นเกษตรกรที่นับว่าเป็นรุ่นสองที่เดินตามรอยคนในชุมชนในเรื่องเกษตรพอเพียงยุทธนาผู้ทองหรือน้องป่าน ป่านยุทธนาผู้ทองในวัย สิบเก้า ปีเกิดในชุมชนบ้านหัวอ่าวซึ่งเป็นชุมชนที่ได้เรียนรู้และนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้เป็นหลักคิดทำเกษตรอินทรีย์จนประสบความสำเร็จ จนเป็นหมู่บ้านอินทรีย์หรือ Organic Village วิถีเกษตรอินทรีย์และการใช้ชีวิตพอเพียงของชุมชนเพาะปมถ่ายทอดมาสู่เยาวชนอย่างป่านทำให้ได้รู้ถึงประโยชน์ของการทำเกษตรอินทรีย์และตระหนักถึงโทษภัยจากการใช้สารเคมีในการทำการเกษตรจนเกิดแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตให้รู้จักอดทนอดออมและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อยากทำประโยชน์ให้สังคมโดยการนำความรู้ด้านช่างของตัวเองช่วยเหลือชาวชุมชนในการซ่อมแซมอุปกรณ์การเกษตรโดยไม่คิดมูลค่า เรานัดป่านเกษตรกรรุ่นใหม่หัวใจพอเพียงไว้ที่บ้านป้าหยัดซึ่งเป็นศูนย์การเรียนรู้ของชุมชน สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โหที่นี่บรรยากาศดีมากเลยเนาะ
ใช่
สภาพแวดล้อมของชุมชนที่นี่มีความร่มรื่นและมีสวนผลไม้นานาชนิดให้เห็นโดยรอบ ที่นี่นี่เป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเป็นศูนย์การเรียนรู้บ้านหัวอ่าวแล้วก็จะมีแบบสอนให้ความรู้มีปุ๋ยมีพืชพันธุ์ต่างๆด้วยครับ
ถ้าอย่างนั้นเรื่องของผลผลิตของที่ชุมชนที่นี่เนี่ยมีอะไรเด่นๆบ้างครับ
มีมะพร้าวน้ำหอมมีฝรั่งนี่ที่เห็นนี่เลย
แต่เท่าที่เราเห็นด้วยสายตาตอนนี้นี่คือมีเยอะมากเลยเนาะแล้วก็พื้นที่กว้างมากๆด้วยแต่ว่ามีการจัดสรรพื้นที่ให้เป็นสัดส่วน
ใช่เขาจะแบ่งเป็นโซนๆไว้ให้
คือที่นี่เนี่ยได้ข่าวว่าเน้นเรื่องของเกษตรอินทรีย์
ใช่ครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะเมื่อก่อนมีการใช้สารเคมีมากมายทำให้มีสารตกค้างในร่างกายครับแล้วเขาก็เลยเริ่มรณรงค์ลดการใช้สารเคมีครับ
และอย่างตัวป่านเองนะฮะทำไมถึงเลือกสนใจที่จะมาทำเรื่องของการเกษตรแบบนี้
ผมเห็นพ่อแม่ทำมาตั้งแต่เด็กแล้วก็โตมากับเรื่องพวกนี้ทำให้แบบทำเป็นกับทุกอย่างก็มีคุณย่าเนี่ยช่วยสอนด้วยอะไรด้วยครับ
ครับผม
อันนี้ครับเนี่ยคุณย่าผม
อ้าวนี่คุณย่าของน้องป่านเหรอครับ
อ่าใช่ใช่ครับ
สวัสดีครับคุณย่าครับผม
สวัสดีค่ะ
น้องป่านแนะนำให้เรารู้จักคุณย่าหรือคุณประหยัดปานเจริญประธานศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านหัวอ่าวผู้เป็นคนหักดิบเกษตรเคมีนำชาวบ้านในชุมชนบ้านหัวอ่าวมาสู่เกษตรอินทรีย์ คุณย่าครับวันนี้ผมมาที่นี่เนี่ยเพราะว่าอยากจะมาคุยกับน้องป่านซึ่งน้องป่านนี่ถือว่าเป็นลูกศิษย์ของคุณย่าเลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ เอ่อเข้ามาอยู่กับเราเนี่ยแล้วก็มาร่วมทำกับชุมชนของเราเนี่ยตั้งอย่างตัวน้อยๆเรียนประถมอยู่เขาก็เห็น พ่อเนี่ย ช่วยคนนู้นคนนี้ลูกก็ดำเนินตามคือไม่ได้ไปเที่ยวไปเล่นเกมไปยังเหมือนเด็กอื่นนะคะอันนี้ก็จะช่วยตัวเองและช่วยครอบครัวโดยการที่เขาเรียนเนี่ยเวลาวันหยุดเนี่ย
ครับ
เด็กอื่นก็จะไปหาเพื่อนไปเที่ยวไปอะไรกันแต่เด็กคนนี้ไม่เที่ยวคือเวลาว่างของเขาคือเวลาที่ช่วยครอบครัวตลอด
อ๋อเรื่อง ครับ
เขาได้ช่วยสอนหลายอย่าง
ปกติคุณย่านี่เขาชอบสอนสอนอะไรเน้นเรื่องอะไรเราเป็นพิเศษ
อ่าเรื่องการเนี่ยดูแลผักนี่เลยครับ
ค่ะ
อืมมันต้องใช้การใส่ใจเหมือนกันเนาะ
ใช่
ค่ะก็คือมีที่ดินว่างไม่ได้ตรงไหนที่มันเป็นที่ดินว่างจะเห็นว่าแปลงเล็กแปลงน้อยปลูกผักกันหมด
ครับ และคุณย่าประหยัดยังบอกกับเราว่าสิ่งที่ตัวเองและชาวบ้านทำไปจะสูญเปล่าถ้าไม่มีคนรุ่นใหม่ทำต่อไปป่านจึงนับเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงที่จะทำให้การเกษตรอินทรีย์ที่นี่ยั่งยืนสืบต่อไปได้ น้องป่านครับบางคนเขาจะมองว่าเรื่องของการเกษตรเนี่ยมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เนาะ
ใช่ครับ
สำหรับเราเนี่ยทำไมเราถึงเลือกที่จะทำต่อไปอะ
ผมโตมาผมก็เห็นพ่อแม่ทำแบบนี้แล้วมันดีคนในชุมชนทำแบบนี้แล้วดี มีตัวอย่างที่ดีในการนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ของในหลวงรัชกาลที่เก้าภูมิใจที่ดินที่บ้านทำประโยชน์ได้ครับ
ป่านบอกว่าเมื่อมาถึงที่นี่แล้วให้ลองหัดทำปุ๋ยอินทรีย์ดูซึ่งไม่ยากเลยครับ ปุ๋ยอินทรีย์เป็นสารประกอบอินทรีย์ที่มีธาตุอาหารพืชเป็นองค์ประกอบที่มาจากอินทรีย์วัตถุชนิดต่างๆซึ่งวันนี้เราจะทำปุ๋ยจากมูลสัตว์สองอย่างนั่นคือมูลหมูและมูลวัว
พี่เห็นมีส่วนผสมส่วนประกอบมากเลยมันมีอะไรบ้างครับ
ในนี้มีขี้หมูกับขี้งัวใส่ไปแล้ว
ขี้หมูกับขี้วัว
ใช่
อ๋อนี่คือเราต้องไปตากแดดให้แห้งแบบนี้ก่อน
ใช่ครับใช่แล้วก็จะมีนี่น้ำหมักนี่เลยที่เห็น
คล้ายๆกับน้ำมะขามนี่คือน้ำหมัก
ใช่ครับแล้วก็จะมีน้ำเปล่าแล้วก็มี
มีน้ำเปล่าแล้วก็มีอันนี้พอดอหนึ่ง
อ่า ช่วยในการย่อย
เป็นสารเร่งเพื่อช่วยในการทำให้มันเป็นปุ๋ยเร็วขึ้น
ใช่ครับ
อืมครับผม
แล้วก็จะมีลำนี่
อันนี้คือ
ที่เห็นเลย ลำครับ
รำข้าวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ เอาละตอนนี้ทุกอย่างก็พร้อมแล้วนะครับ เอาขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือเอาน้ำพอดอหนึ่งกับน้ำหมัก เทไปพร้อมกันเลย ปุ๋ยอินทรีย์นี่พอเราใส่ส่วนผสมครบแบบนี้แล้วเนี่ยมันสามารถใช้ได้เลยหรือเปล่าครับ
ครับ ยังครับต้องรออีกหมักไว้อีกหนึ่งเดือนครับ
อ๋อต้องไปหมักอีกหนึ่งเดือนเหรอ
ใช่ถึงเอามาใช้ได้
โอ้ จากนั้นก็เอารำข้าว
ใส่ได้เลย
ใส่ไปหมดเลยนะ
การใช้ปุ๋ยอินทรีย์เป็นเหมือนทางออกสำหรับคนรักสุขภาพและอยากได้อาหารที่ปลอดภัย เพราะไม่เหลือสารเคมีตกค้างในผลผลิต เปรียบเสมือนโรงงานแปรสภาพธาตุอาหารในดิน ให้กลับมาอยู่ในรูปของปุ๋ย ซึ่งรากพืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้
ยังเจ๋ง
ยัง
อ่าน้องป่านครับอันนี้ก็คือเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่เราหมักทิ้งไว้แล้วประมาณหนึ่งเดือน
ใช่ครับ
ลักษณะก็จะ
ร่วนๆอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเออเขาร่วนๆแบบนี้เลยเนาะคล้ายๆกับทรายคล้ายๆกับดินเลยเนาะซึ่งปุ๋ยอินทรีย์แบบเนี้ยเขามีประโยชน์ต่อต้นไม้หรือว่าดินยังไงบ้างฮะ
อ่ามันจะเป็นผงอ่าเป็นผง ใช่ ทำให้ดินร่วนซุยครับแล้วก็จะมีพวกพวกไส้เดือนอย่างเงี้ยเข้ามาอยู่ด้วย
อ๋อเราราดตามรัศมีของ พุ่มที่เขาแผ่ออกมาเลยนะ อ้าว เจริญเติบโตลูกๆสู้เขา อ่าน้องป่านครับโซนนี้นี่คือปลูกต้นอะไรครับ
ถั่วฝักยาวครับ
ถั่วฝักยาว
ใช่
ก็คือใบกล้วยที่ แห้งเนี่ยเราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ด้วยแบบนี้นะครับเอามาผูกคือถ้าเราเอาเป็นแบบเชือกฟางหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ย่อยสลายใช่ไหม
แห้งๆใช่ครับ ถูกต้องครับ
ไล่จากข้างบนลงมา
ไล่จากข้างล่างเนี่ยครับขึ้นไปให้มันตึงใช่
ข้างล่างขึ้นไปอ่าโอเค
ถ้ามันมีสองยอดก็ค่อยๆพันมันขึ้นไป
ครับผม
เราผูกไว้เป็นข้อๆนะครับกันมันหลุดออกมา
แบบนี้ได้ไหมฮะป่าน
ดึงให้แน่นอีกนิดนึงก็ได้ครับ
อย่างนี้นะ
ครับผม
โอเค ยังเจ๋ง
งานในชีวิตประจำวันของป่าน นอกจากเรียนหนังสือก็คือช่วยครอบครัวทำสวน องค์ความรู้เรื่องการเกษตรของป่าน เกิดจากการตามพ่อกับแม่ไปอบรมเรื่องเกษตรอินทรีย์ตั้งแต่เด็กๆ จึงทำให้ซึมซับองค์ความรู้มาใช้ในชีวิตประจำวันได้
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ คุณแม่ทำไมลูกใหญ่จังเลยอะ
ไม่เราไม่ได้ใช้สารเคมีใส่มูลสัตว์แล้วก็ปล่อยมันตามธรรมชาติ
แบบนี้นี่ถือว่าเป็นมะม่วงออร์แกนิกเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับและความมหัศจรรย์ก็คือแค่หนึ่งพวงนะ <laughs> คือหนึ่งพวงเนี่ยสามารถได้เยอะขนาดนี้เลย
ห้าลูก
ห้าลูก
ใช่
นี่เป็นปกติได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
แต่ส่วนหนึ่งคือการที่เราปลูกแบบเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันได้ผลผลิตที่ดีแบบนี้จริงๆโอ้สุดยอดครับ
ใช่ สอนให้เขาเรียนรู้ใช้ชีวิตเกษตรอินทรีย์เกี่ยวกับเรื่องสารเคมีเขาโตไม่ทันเพราะเขาโตมาก็คืออยู่กับอินทรีย์แล้ว
ป่านชวนเราเป็นชาวสวนสักวันว่าจะเป็นอย่างไร อย่างแรกก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อน
ฝากตัวเป็นลูกศิษย์คุณแม่แล้วก็อาจารย์ป่านด้วยนะฮะ
ครับ
ก่อนอื่นก็ต้องแต่งกายให้ถูกต้องตามกฎระเบียบของสวนบ้านป่านก่อน โอเคอะตอนนี้เราก็พร้อม รบแล้วนะฮะ เอาล่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเข้าสวนกันเลยไหมฮะ
ค่ะไปกัน
ครับไปทางด้านไหน
ทางนี้ก็ได้
ทางนี้เหรอ ไปเลย คือตอนนี้ขั้นตอนแรกของการจะใช้เครื่องตัดหญ้าเนี่ยเราก็ต้องสตาร์ทเครื่องก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
ซึ่งการสตาร์ทเครื่องนี่ก็คือต้องใช้ลักษณะเหมือนการกระตุก
ใช่
ตรงถังน้ำมันด้านหลังนี้
พร้อมนะ
พร้อมจ้ะ โว้
เดี๋ยวตกร่อง
คุณแม่ครับอาจารย์ป่านครับนี่คือเป็นครั้งแรกของผมที่ได้มาตัดหญ้าแบบนี้รู้สึกว่ามันเป็นงานที่มันต้องอาศัยความเคยชินเหมือนกันเนาะ ถ้าครั้งแรกเนี่ยอย่างวันนี้เนี่ยผมสิ่งแรกที่รู้สึกเลยคือมันเสียงดังเราก็ไม่แน่ใจว่าเออน้ำหนักที่เราลงไปเนี่ยมันถูกต้องหรือยังจนคุณแม่ต้องคอยมาแบบกดให้ว่าลงต่ำได้อีก
ใช่
ก็มาตะแคงอยากอยากแกงมืออยากแกงมือตะแคงเงี้ย
น้องป่านก็บอกว่าเอาถึงพื้นได้เลยนะฮะถึงจะสามารถตัดได้แล้วก็ นี่คือปกติต้องป่านนี่คือต้องทำเองคนเดียวทั้งสวนนี้เลยใช่ไหม
ใช่แล้วก็มีแม่เนี่ยช่วยด้วย
คือผมทำไปแค่บริเวณนี้ฮะนิดเดียวเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่าเออเป็นงานที่ไม่ง่ายนะฮะแต่ทั้งคุณแม่แล้วก็น้องป่านเนี่ยทำทั้งสวนเลย
เหนื่อย
เริ่มหายใจไม่ทันแล้วเนี่ยฮะ
หญ้าและวัชพืชนับเป็นสิ่งที่มีค่าอย่างหนึ่งในการทำการเกษตรอินทรีย์ การตัดหญ้าของป่านจึงตัดแล้วทิ้งไว้ให้ทับถมคลุมหน้าดินไว้ เพื่อรักษาความชื้นของหน้าดิน ให้พอเหมาะต่อการเจริญเติบโตของพืช และช่วยส่งเสริมการทำงานของจุลินทรีย์ในดิน ตัดหญ้าเสร็จป่านก็ชวนไปห่อลูกฝรั่งต่อเลย
จะเอาหน้าไปทางนั้นใช่ไหม
คือปกติเวลาที่เราจะไปผูกมะม่วงผูกฝรั่งเนี่ยโฟมที่สามารถมาใช้ประโยชน์แบบนี้ได้คือลอยน้ำดีกว่าเรือใช่ไหมฮะ
ใช่
อ่าตอนนี้เราก็มาถึงแล้วตรงนี้เนาะ
ครับ
เราขึ้นนี้นะ
จับจับไม้ขึ้นได้เลย
จับไม้ขึ้นเลยนะ อ่าน้องป่านฮะตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนเกาะ ซึ่งสิ่งที่เรากำลังจะไปทำกันนี่ก็คือการห่อฝรั่ง
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมฮะทำเพื่ออะไรครับ
ทำให้ห่อไม่ให้มีแมงวันหรือแมงวันทองต่างๆมารบกวนครับ
อ๋อนี่นี่นี่แบบนี้ห่อลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นี่ครับนี่ก็คือน้องฝรั่งเบบี
ใช่
ลูกประมาณนี้นี่ก็คือเป็นถ้าได้ไซส์ขนาดนี้ก็คือเราเริ่มห่อได้แล้วใช่ไหม
กว่านี้หน่อยนี่มันก็จะใหญ่ไป
ตอนนี้อาจจะช้าไปนิดนึงแต่ว่าก็ควรห่อแล้วเนาะเราต้องตัด
แต่งก่อน
แต่งก่อนอ๋อข้างในเป็นมดใช่ไหม
อ่าหมดออก ใช่
ดูแมลง
ดูแมลงไล่แมลงออกไปก่อน
ใช่ทำใส่เข้าไปเลย
พันเฉพาะส่วนที่เป็นลูกของฝรั่ง
เป็นลูกของมันอ่าใช่ครับอ่าห่อเสร็จเป็นงี้
ครับผม
นี่แล้วคลุมเข้าไปเลยเอาตรงร่องมันเนี่ยก็พับเนี่ยลง
แบบนี้ป่านต้องมาทำทุกวันหรือเปล่า
ก็มีเวลาช่วงเวลาว่างอะครับ
ว่างหลังจากเลิกเรียนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วก็ช่วงเย็นๆแล้วก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์
อืม อ่านี่ไงนี่ไงนี่ไง
เนี่ยเนี่ยใช่ใช่
ได้ไหม
ก็เลือก
ประมาณนี้
ใช่เลือกลูกที่มันดีที่สุดอะไม่ละ ลายน้อยที่สุด
คือในหนึ่งก้านเนี่ยเราจะเอาแค่ลูกเดียวเนาะ
ใช่ครับ นี่พี่ก็ขอได้ครับ
นะ อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่า เรียบร้อยแบบนี้ง่ายๆเลย ป่านครับ
ครับ
หลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมีประโยชน์สำหรับวัยรุ่นอย่างป่านยังไงบ้างครับ
มีประโยชน์ครับ การน้อมนำเอาหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ มันจะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันในอนาคตของผมได้ครับ อย่างเช่นพวกการประหยัดอดออม การพัฒนาในสวน แล้วก็มีรู้รายรับรายจ่าย มีความพอเพียงความพอดีครับ
คือการใช้พื้นที่ทั้งหมดที่เรามีเนี่ยไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็กแค่ไหนใช้ให้เกิดประโยชน์ทุกส่วนจริงๆ
ใช่ครับ ปลูกให้หมดเลย
และการที่เป็นการทำเศรษฐกิจพอเพียงลักษณะแบบนี้มันให้ประโยชน์ยังไงกับเราบ้างครับ
ทำให้เรามีที่ทำกิน มีรายได้
ใช่เลยเนาะคือเราสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ทั้งปีใช่ไหม
ใช่ครับ
ฤดูนี้ทำอย่างหนึ่งแล้วก็พอถึงอีกฤดูหนึ่งก็เปลี่ยนไปทำอีกอย่างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ความสามารถอีกอย่างของป่าน คือสามารถซ่อมเครื่องมือทำสวน อย่างปั๊มน้ำและเครื่องตัดหญ้า เพราะเป็นสิ่งที่ใช้ประจำ ป่านจะใช้วิธีครูพักลักจำจากช่างที่เคยมาทำให้ สุดท้ายป่านก็สามารถซ่อมแซมได้เอง
อ๋อนี่คือเป็นชิ้นส่วนของตัวเครื่องตัดหญ้าเมื่อสักครู่หรือเปล่า
ใช่ ใช่ใช่ครับ
อ๋อ คืองานช่างงานซ่อมอะไรพวกนี้เราก็เป็นด้วยเหรอครับ
เป็นครับ
เราไปฝึกมาจากไหนครับ
ครูพักรักจำจากพ่อด้วย แล้วก็ร้านซ่อมเนี่ยครับ
แล้วอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เรารู้สึกว่าเออเราต้องลองแบบฝึกทำงานซ่อมงานเอง
ก็มีพ่อเป็นอยู่แล้วครับ แล้วทีนี้ผมชื่นชอบทางด้านนี้ด้วย
ครับ ฮะ
แล้วก็เลย ฝึกมาตั้งแต่นั้น อันนี้ก็คือเก็บตังค์ซื้อเอง
อ๋อนี่เก็บตังค์ซื้อเองด้วย
ใช่ เนี่ยมีสร้างเครื่องมือเอง
อ๋อ น้องป่านครับอย่างที่เราเห็นตรงหน้านี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนของเครื่องตัดหญ้าใช่ไหมมันมักจะเสียยังไงเหรอครับ
ครับ ใช่เป็น ถ้าเป็นตัวนี้คลัตช์ อันนี้เป็นคลัตช์นะ จะอยู่ท่อนหาง
อ๋อคลัตช์ของมันใช่ไหมเวลาที่แบบสตาร์ทเครื่องใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่ถ้าสังเกตตรงเนี้ย ใช่ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกสปริงคลัตช์หัก คลัตช์หมด
อ๋อ
อืม ส่วนไอ้ตัวเป็นเป็นคาบูนี่
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผงอุดอย่างเดียวเลย
ถ้าเครื่องมือตัดหญ้าของเพื่อนบ้านมีปัญหาใช้งานไม่ได้ป่านจะไปช่วยดูให้ซ่อมให้โดยไม่ได้คิดเงิน
ฟังมาตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยไปที่ศูนย์การเรียนรู้
ใช่
มาเข้าสวนตัวเองทำนั่นทำนี่แล้วก็ยังมาซ่อมอีกอย่างนี้เรามีเวลาว่างบ้างไหมฮะ
ครับ มีครับ
เวลาว่างเราทำอะไรเนี่ย
มีก็ แล้วแต่ว่าใครเขาจะเรียกไปทำก็ไปด้วยเอาช่วงเวลาว่างเนี่ยไป
อ๋อเดี๋ยวนะถ้าเด็กคนอื่นเวลาว่างก็อ่ะอ่านหนังสือนอนพักฟังเพลงแต่เรามีเวลาว่างเรายังจะไปรับงานด้วยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วงานที่ว่าก็คืองานซ่อม
งานซ่อมพวกนี้แหละ
การที่เราไปซ่อมให้เขานี่คือเราได้ค่าจ้างด้วยใช่ไหม
อ่าผมไม่ได้คิดเงินครับ
เดี๋ยวนะไม่คิดเงินด้วย
ใช่ไปซ่อมให้ฟรีช่วยกัน
ไปซ่อมให้เขาฟรี
ใช่ มันเราช่วยเหลือกันเองได้เพราะมันเรื่องแค่นี้ การที่ผมได้เอาความรู้ไปเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นทำให้ผมได้รู้สึกดีและภูมิใจครับ
เอาละครับตอนนี้นะฮะเรามาอยู่ที่บ้านของยายหมวย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะซึ่งวันนี้เราจะมาช่วยยายหมวยซ่อม
เครื่องตัดหญ้าครับ
เครื่องตัดหญ้า
ใช่
ที่บ้านนี้ก็คือเครื่องตัดหญ้าเสีย ปกตินี่ น้องป่านมาช่วยซ่อมให้บ่อยไหมครับ
ค่ะ ก็มาประจำค่ะ ซ่อมซ่อมให้ประจำเพราะว่าถ้าไปที่ร้านร้านจะเปลี่ยนของใหม่ใส่มาแล้วจะแพงมากพันกว่าบาท
อืม
ค่ะ
อ๋อบางอย่างอะไรบางอย่างเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้ใช่ไหม
คือ ใช่ค่ะบางอย่างเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนคืออย่างเงี้ยเขาก็รู้ว่าผงอุด
ครับ ครับผม โอ้อย่างน้องป่านนี่คือมาเห็นแล้วรู้เลยว่าต้องแก้ตรงไหนเนาะ
ใช่ค่ะ
โชคดีมากเลยนะฮะที่ป่านอยู่แถวนี้พอดี
ค่ะ ค่ะ
เนาะมาช่วยแก้ปัญหาได้เลย เครื่องตัดหญ้าตัวนี้นี่เขามีปัญหาอะไรครับ
อ่ะพี่เห็นไหมมันจะมีแสงทะลุผ่านไหมมีหน่อยนึง
อ๋ออ๋อคือตรงนี้คือที่เมื่อกี้น้องป่านบอกว่ามันจะอุดตัน
อ่า ใช่ใช่
ก็คือแค่แกะออกมาทำความสะอาดบ้าง
ใช่ครับ
นะ
พอเราดูว่ามันไม่มีเสร็จแล้วก็ใส่เหมือนเดิม
อ๋อทำแค่นี้หายเลยเหรอ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวดูท่อนท่อนนี้อีกท่อนหนึ่ง
อ๋อยังมีอีกจุดหนึ่งใช่ไหม
ใช่
แล้วอย่างนี้รู้ได้ยังไงครับว่าน้องป่านเขามีความสามารถช่วยซ่อมแบบนี้ได้
อ๋อบางทีก็ออกไป ตัดหญ้าด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ ก็เลยรู้ว่าเขาเขาซ่อมเป็นอยู่แล้วเพราะว่าเขาทำเขาเขา
อ๋อเขาเสนอตัวเองเลยว่าเขาสามารถช่วยได้
เขาทำงานตัดหญ้าอยู่แล้ว
ครับ
ยังไงเขาก็ต้องซ่อมเป็น
อ๋อ เรียบร้อยแล้วครับเป็นไงครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ดีใจไหมฮะ
ดีใจค่ะ
<laughs> มาปุ๊บสามารถแก้ให้ได้ทันทีเลยเขาเก่งมากเลยนะเนี่ย
เก่งมากค่ะ
โอ้ ปกติน้องป่านมาช่วยซ่อมแบบนี้บ่อยไหมฮะ
ค่ะเขาก็มีปัญหาอะไรแบบเกี่ยวกับเรื่องแบบเครื่องตัด ตัดหญ้าหรือว่าจะเป็นอ่าเครื่องตัดต้นมงต้นไม้อะไรเงี้ยเขาถนัด เวลาเวลาป้าป้ารถป้าจะหัน
เราจะเอาเครื่องไปทางไหน
ป้า นี่นี่ป้าจะหันท่านี้เลยลูก
แล้วเครื่องจะไปข้างหน้า
แล้วเครื่องเครื่องไปข้างหน้าอย่างนี้อ่าอ่า
มันต้องไปอย่างนี้
ป่านนี่เก่งมากเลยใช่ไหมไปบ้านไหนก็สามารถช่วยซ่อมได้หมดเลย
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะเขาคุกคีอยู่วงการนี้แบบโหมาตั้งแต่เล็กๆแล้วค่ะ
ป่านครับวันนี้นี่เราไปช่วยมาหลายบ้านเลยเนาะ
ใช่ครับ
แต่ละบ้านนี่คือเราได้ค่าแรงด้วยหรือเปล่า
เขามีให้เป็นสินน้ำใจครับแต่ว่าส่วนใหญ่ผมไม่เอาเลย
อ๋อเอาจริงเหรอ
ใช่ก็คือเราเป็นคนไทยเนี่ยเราช่วยเหลือกันได้เหมือนครอบครัวเดียวกันนะครับ
โอ้รู้สึกยังไงบ้างแต่ละครั้งที่เราไปช่วยแล้วได้เห็นว่าสิ่งที่เราช่วยมันแก้ปัญหาให้เขาได้จริงๆ
ภูมิใจครับว่าที่ตัวเองเราก็ทำเป็นเหมือนกันทำเก่งเหมือนกันที่เราทำได้ทำมาเหมือนเราฝึกความรู้เพิ่มเพิ่มความรู้ตัวเองเราด้วย
วันนี้นี่พี่อยู่กับน้องป่านมาทั้งวันเลยเนี่ยเราแทบใช้เวลาว่างทุกวินาทีให้เกิดประโยชน์หมดเลยเนาะ
ใช่ครับ
คือในขณะที่อ่ะเด็กบางคนเขาอาจจะไปอยู่ในโลกโซเชียลบ้างแต่สำหรับเราทำไมเราถึงเลือกที่จะมาช่วยเหลือคนอื่นแบบนี้ครับ
ครับ ก็คือเราทำเครื่องเขาเสร็จอ่ะเขาใช้ได้งานได้เขามีความสุขเขายิ้มได้เราก็มีความสุขด้วย
เพราะฉะนั้นคือทั้งหมดในแต่ละวันถ้าเกิดสังเกตดีๆน้องจะทำหลายอย่างเยอะมากแต่ว่าถามว่าเหนื่อยไหม
ก็มีบ้างครับแต่ว่าเราก็ไม่ท้ออ่ะเราก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ผมคิดว่าเราควรเป็นคนขยันอดทนอดออมตอบแทนคุณพ่อแม่และตอบแทนคุณแผ่นดินครับ
การที่เราได้คุยกับป่านในวันนี้ทำให้เราเห็นว่าการทำความดีนั้นไม่ต้องไปที่ไหนก็ได้เริ่มทำจากสิ่งใกล้ตัวก่อนป่านเริ่มจากความอยากแบ่งเบาภาระครอบครัวจึงขยันใฝ่เรียนรู้และเมื่อมีความรู้เพิ่มขึ้นก็นำความรู้ความสามารถของตัวเองไปช่วยเหลือคนอื่นเพราะอยากแบ่งปัน
อย่างที่บ้านผมเนี่ย มีทำสวนอยู่แล้วผมก็อยากพัฒนาให้มันดีขึ้นต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆทำให้แบบเรา พัฒนาได้มีความรู้เพิ่มขึ้นก็กลับมาพัฒนาที่บ้านได้ครับแล้วก็ตอบแทนคุณแผ่นดินด้วยครับ
คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเก่งเวอร์เนาะเราทำในสิ่งที่เรา
ที่เราทำได้ใช่
ถนัดเนี่ย อ่าแล้วมันก็ช่วยสังคมได้จริงๆ
ครับ
เป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนาสังคมที่แท้จริง
วันนี้เราได้มาเจอน้องป่านยุทธนาผู้ทอง เกษตรกรรุ่นใหม่หัวใจพอเพียง เยาวชนวัย สิบเก้า ปี ที่น้อมนำเอาหลักเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นหลักในการดำเนินชีวิต ทำให้เขาเป็นคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม และคิดจะทำประโยชน์ให้กับครอบครัวและชุมชน ถือว่าเป็นรุ่นที่สองที่จะเป็นกำลังสำคัญในการผลักดันชุมชน ให้เดินก้าวไปในเส้นทางเกษตรอินทรีย์ ถือได้ว่าเป็นยังเจ๋งที่มีพลังสำคัญที่จะสามารถเสริมสร้างกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศชาติในอนาคต เราขอยกนิ้วให้ครับ
ยังเจ๋ง
ยังเจ๋ง